สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ และก็ FC ท่านใหม่ๆนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูมาเจอ การนำเสนอแนวทางนะครับของทางช่องของเรานะครับ ก็ วันนี้ จะมา นำเสนอแนวทางหลักร้อยบนนะครับ สูตรนี้ก็ สถิติ 33 งวดนะครับงวดนี้ถ้าเขาเดินต่อก็จะงวดที่ 34 นะครับ ก็เราจะหาหลักร้อย เอามาจับชุดกับคู่เงิน 06 26 66 ถ้า หลัก 10 บน เป็นคู่นะครับ และสูตรยังเดินอยู่ก็จะมี 0 2 6 ของหลัก 10นะฮะเป็นตัวเลขคู่นะครับ ของบนนะครับ รัฐบาลไทยวันที่ 1 เดือน 12 ปี 68 นะครับ ถ้าสูตรเขาเดินอยู่นะครับหลักหน่วยก็จะมี 0 2 6 3 ตัว หลัก 10นะครับหลัก 10 ที่เป็นเลขคู่นะครับหลัก 10นะครับ หลัก 10 ที่เป็นเลขคู่นะครับถ้าเขายังเดินอยู่ เราก็จะมาจับตัวเด่นนะฮะ0 6 2 6 6 6นะครับ ที่เหลือก็ยังไม่ได้เน้นเป็นตัวเด่นก็ 0 1 0 5 2 5 6 5 6 1 6 8 6 9นะครับ เน้น 3 ตัว ถ้า สูตรหลัก 10 บนยังเดินต่อนะครับ0 2 6นะครับ ถ้าตัวหลัก 10 เป็นเลขคี่นะครับถ้าเขาเดินเลขคี่ นะครับ เลขเดินเลขคี่นะครับ ก็จะมี 1 หลัก 10 ที่เป็นเลขคี่นะครับถ้าสูตรเขาเดินต่อนะครับ5ที่เป็นเลขคี่9ที่เป็นเลขคี่ สูตรนี้ เด่นหลัก 10 บน จะมีทั้งหมด6ตัวนะครับแยกออกมาคี่3ตัว คู่3ตัวนะครับ คี่ ถ้าคี่มาจะเน้นไปที่96นะครับ นอกนั้นก็จะเป็น ตัวไม่ได้เน้นนะมี11 16 18 19 55 56 58 91 95แล้วก็99นะครับ ถ้าสูตร หลัก10บนมาเป็นเลขคี่นะครับเดี๋ยวเราจะหาหลักร้อย เอามา จับชุดกับคู่เงินตรงนี้นะครับถ้าทุกสูตรเขาเดินต่อ ตามหน้าที่ตามสูตรนะครับเพราะว่างวดนี้ ก็จะเป็นหวยสัญจรกำแพงเพชรนะครับเพราะว่าดวงเมืองสถานที่ก็จะแตกต่างไปนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ สำนักงานสลากกินแบ่ง นะครับที่ สถานที่หลักนะครับดูว่าเลขสูตรเขาจะเดินต่อ สู้กับเลขสัญจรได้ไหมนะครับ สูตรนี้จะเป็น เด่นนะครับ เด่น ร้อย บน นะครับ เด่นร้อยบน เด่นร้อยบนงวดที่ นะครับของวันที่ 1 เดือน 12 ปี 68 ถ้าเขาเดินในงวดนี้จะเป็นงวดที่ 34 ถ้าเขาเดินนะครับงวดนี้จะเป็นงวดที่ 34 เราขอให้เขาเดินตามหน้าที่นะครับ สู้กับเลขสัญจรไปเลยนะครับ ถึงแม้จะต่างสถานที่ต่างโงเห้งนะครับต่างดวงเมืองนะครับ เราขอให้สูตรเดินต่อตามหน้าที่ นะครับ ก็ใช้ ผลสลากของงวดที่ผ่านมานะครับ ของ สลากงวดที่ผ่านมา เราก็เอามาทั้งหมดเลยนะจะได้ดูง่ายนะครับ ถ้า FC ที่ชอบการคำนวณนะครับ เราก็จะไม่ได้งงตำแหน่งนะครับเพราะว่าผลของตำแหน่งแต่ละตัวนะครับจะมีผลต่อการคำนวณทั้งสิ้นนะครับ ยกตัวอย่าง ตัวหน้าหมุนครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ตัว 3 ตัวท้ายครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ถ้าเราไปดูใน Google นะครับ บางสำนักเขาจะพิมพ์สลับกันนะครับ FC ต้องดูดีๆนะครับ ถ้า เป็นไปได้นะครับ งวดที่รางวัล สลาก กินแบ่งรัฐบาลไทยเขาออกนะครับ ก็ ให้ดูและจดไว้จะเป็นที่ชัวร์นะครับ ถ้าเป็นสำนักที่ใน Google ก็ลองดูลองทวนดูว่าสำนักไหนเขา เรียง ไม่สลับ ใน3ตัว4ครั้งนี้นะครับ บางครั้งเขาสลับ อย่างนี้คู่นี้มาอยู่ตรงนี้ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้นะ เป็นต้นผลการคำนวณนะถ้าคำนวณตามสูตร ถ้าใช้ ยาวมาถึง3ตัวหมุนอย่างนี้นะครับมันก็จะมีผลนะครับมันจะมีผลในการคำนวณนะครับผลลัพธ์ออกมาก็ จะได้ที่แตกต่างจากสูตรนะครับ ถ้าสูตรตัวไหนเดินยาวๆถ้าเราไปเจอตรงนั้นอาจจะทำให้ ตัวเลข เพี้ยนไปเลยนะครับ สูตรนี้ เด่นร้อยบนงวดที่34ถ้าเขาเดินต่อนะครับ ถ้าเขาเดินต่อ <coughs> เรามาดูกันเลยนะครับ ใช้ หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับ หลักแสนหนึ่งครั้ง หลักพัน หนึ่งครั้ง หลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง หลักสิบบน นะครับตัวนี้ใช้3ครั้งนะครับ หลัก สิบล่างหนึ่งครั้ง หลักร้อย หมุนนะฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1 3ครั้งนะครับ หลักหน่วย3ตัวหน้า นะครั้งที่1จะใช้4ครั้งนะครับ ข้ามมานะครับ3ตัว ท้าย ครั้งที่1ใช้หลัก10 1ครั้งนะครับ ใช้หลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2นะครับ หลักร้อย1ครั้ง ใช้หลักหน่วย1ครั้งนะครับ ตัวนี้บวก คงที่ที่1แต้มนะครับเลข1นั่นเอง สูตรนี้จะได้ออกมานะครับ จะได้ออกมา ตัวเลขค่อนข้างเยอะนะครับ FC นะ สูตรนี้ตัวเลขค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็มาดูกันนะครับ หลักแสน4 1ครั้งก็4นะครับ หลักพัน1ครั้งคือ8นะครับ4บวก8หลัก10บน3ครั้งนะครับ3 4 12เอาตัวท้ายเลยนะครับไม่งั้นตัวเลขจะเยอะนะครับ หลักหน่วย1ครั้ง ที่เลข5นะครับ หลัก10ล่าง1ครั้งที่3 1ตำแหน่งนะครับ3บวกด้วยหลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1 6 3ครั้ง6 3 18ก็เอาตัวท้ายนะครับตัวเลขจะได้ไม่เยอะนะครับ เวลาคำนวณเวลาบวกจะได้ง่ายนะครับ หลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1 2 4 8นะครับ4ครั้งก็เป็น8ข้ามมาเลยนะครับ หลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่1 8 1ครั้งนะครับบวก8บวกด้วยหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2 101ครั้งก็เป็น2นะครับ บวกด้วย หลักหน่วย9นะครับ ทั้งหมดใช้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10หลักนะครับ10หลัก บวก1ตัวคงที่ทุกครั้ง นะครับ สูตรนี้ เราก็จะได้ออกมาที่เท่าไหร่มาดูกันนะครับตัวไหนเป็นตัวแรกนะครับ4บวก8 8บวก2ทั้งหมดนี้เป็น14 4 4บวก5เป็น9 9บวก3เป็น12ใช้2 2บวก8ก็เป็น10เต็มนะครับ10เต็ม ก็เริ่มใหม่นะครับ8บวก8เป็น16นะ6บวก2เป็น8 8บวก9เป็น17นะครับ7บวก1เป็น8นะครับ17บวก1ก็เป็น8เป็น18นะเราตัวท้ายก็พูดไปเป็นตัว8เลยนะครับสูตรนี้จะได้ตัวแรกนะครับ สูตรนี้จะได้ตัวแรกที่8ตัวที่1ตัวที่2เพิ่มไป3แต้มนะครับ8บวก3ก็เป็น11ตัวที่3เพิ่มไป1แต้ม2บวก1ก็เป็น2ตัวที่4เพิ่มไป1แต้ม ก็เป็น3นะครับ ผลได้ตัวแรกคำนวณมาได้ที่เท่าไหร่ บวกไปนะตัวที่2 3แต้มที่เหลือก็เรียงไปนะ เรียงไป2ตำแหน่งทั้งหมดสูตรนี้จะได้4ตัวนะครับ จะได้4ตัว4ตัวนี้ ถ้าสูตรเขาเดินต่องวดที่34นะครับ ก็ จะได้หลักร้อย1ตัว มาใน4ตัวนี้นะครับ มาใน4ตัวนี้4ตัวนี้เราก็มาจับ คู่เงิน นะครับ คู่เงินในนี้นะครับ4ชุดเด่น นี้นะครับ เราก็จะได้อยู่ประมาณ13ชุดนะครับ FC นะถ้า ทุกสูตรเขาเดินต่อนะครับ ถ้าทุกสูตรเขาเดินต่อ มันก็จะมี จับ ดู13ชุดดูนะครับ13ชุดดู ก็จะมี8 9 6 8 9 6 1 9 6 2 9 6 3 9 6 1 9 6 196 ไปแล้วนะครับก็จะเป็น06นะครับ06 106 8 0 6 3 0 6 8 2 6 1 2 6 2 2 6 8 6 6 1 6 6 2 6 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ทั้งหมด นะครับถ้าคู่เงิน เดินตามสูตร หลักร้อยเดิมตามสูตรนะครับเราก็ลองมาจับชุดกันก็จะได้13ชุดนะครับ13ชุดนะครับ ก็วันนี้ก็เอาแนวทางตัวนี้มาฝาก FC ถ้า ทุกสูตรเขาเดินต่อนะครับไม่สน ผลการ ออกสลากสัญจรนะครับ ก็ ตรงนี้งวดที่34คู่เงินถ้ามาหลัก10ที่เป็นเลขคู่ก็จะมี0 2 6นะครับก็จะเหลือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จะเหลือ10คู่เงินนะครับ แต่จะเน้น0 6 2 6 6 6ตัวนี้นะครับมันก็จะมี ปลีกย่อยที่ หลักหน่วยอีกนะครับก็เลยจับชุดเอาเด่น3คู่นี้ถ้าคู่เงินเป็น เลขคู่ ตัวหลัก10นะครับ ถ้าหลัก10เป็นเลขคี่ ก็9 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11หลัก10เป็นเลขคี่จะมี11นะฮะ11ชุด11คู่เงินนะครับดังนั้น จะมาต่อตามสูตรเดินต่อหรือไม่ หลักร้อยบนงวดที่34ถ้าจะมานะครับถ้าเขาเดินต่อก็จะมี8 1 2 3มี4ตัวนะครับ ก็เราก็มาจับคู่เงิน ของเรา นะครับ4คู่ ก็เป็นแนวทางนะครับถ้า ตัวไหนเลขตัวไหนนะครับตำแหน่งไหนไปชนกับตัวลดต้นทุน เราก็เอาตัวลดต้นทุนเป็นตัว สำรองไว้ก่อนเอาตัวที่มันเด่นเป็นตัวนำนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ Type C ท่านใหม่ๆนะครับ ยังไม่เข้าใจในการนำเสนอของทางช่องเราก็ดูคลิปย้อนหลังได้นะครับมันมีหลายๆตัวนะเราจะเน้น ที่สูตรลดต้นทุนเป็นหลักนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับกดติดตาม ถ้าสนใจในแนวทางของทางช่องเรานะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับที่ทางช่องเรานำเสนอ และก็ FC ที่ติดตามกันมานานก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็ พรุ่งนี้จะมีตัวไหนเดี๋ยวแอดจะหาตัวเป็นแนวทางนะครับจะเอาสูตรยาวๆนะที่เดินระยะยาวๆมาให้ฝาก FC อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับผม